คือเราต้องมองว่าวัฒนธรรมก่อน วัฒนธรรมศาสนาความเชื่อมันเป็นอิทธิพลทำให้ดวงเราเนี่ยโดนเอฟเฟกต์พวกนั้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า โซนยุโรปพวกนั้นตะวันตกเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องปีชง เพราะว่าเขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับนักษัตร แต่เขาจะซีเรียสเรื่องเกี่ยวกับราศี ใช่ไหมคะเขาถึงจะมีรูปราศีแต่ละราศีเป็นสัญลักษณ์ของเขา แต่ทีนี้เนี่ยพอมาฝั่งเอเชียปุ๊บเนี่ยจีนเนี่ยมีอิทธิพลค่อนข้างยาวนาน แล้วเราก็ได้รับอิทธิพลจากศาสนาของจีนเนี่ยความเชื่อผีเอ่ยเทพเอยเนี่ยต่อมาถึงประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยที่เป็นเชื้อสายจีนเนี่ยก็มาเผยแพร่ในเรื่องของความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับปีชง ใครที่บอกว่าคนจีนแผ่นดินใหญ่ไม่เชื่อเรื่องปีชงไม่จริง
อืม
เพราะว่าปายก็เป็นคนหนึ่งที่ทำในเรื่องของการแก้ปีชงให้กับคนจีนที่แผ่นดินใหญ่ด้วย แล้วก็ในเรื่องของลัทธิเต๋าเขาก็ทำกันจริงจัง เพราะเขาเชื่อว่าปีชงเนี่ยมันคือหนทางให้เรารู้ว่าเราควรจะระวังตัวในปีนี้ ปีนี้และปีนี้ ถ้าสมมติปีนี้เนี่ยเราชง 100%เราไม่ควรทำธุรกิจใหม่ หรือไม่ควรไปลงทุน เราก็แค่ป้องกันตัวเอง เราจะได้ไม่ล้มละลาย หรือไม่เสียเงินเยอะๆ หรือว่ามีอุบัติเหตุใช่ไหมคะ ส่วนคนที่แบบว่าเป็นปีมะโรงเขาบอกว่าชงปีเดียวเนี่ยคือมะโรงกับจอแค่2อย่างมะโรงเนี่ยไม่ได้รวยถึงสุด แต่ถ้าสมมติไม่ระวัง คุณก็อยู่ในเกณฑ์ชง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือความรู้สึกของไม้นะ มันคือการที่เรารู้เส้นทางชีวิตเหมือนเราไปดูดวงอะแต่มันคือการดูดวงแบบมวลรวมว่าเราเกิดนักษัตรนี้นักษัตรนี้เราต้องระวังในช่วงไหนบ้าง แค่นั้นเองไม่ได้แบบว่าจะต้องมาตื่นตระหนกอะไรให้มันแบบน่ากลัว แต่ทีนี้ด้วยความเห็นส่วนตัวก็คือว่าไม่อยากให้ระบุว่าจะต้องไปทำที่วัดไหน พอพักหลังเนี่ยมันจะมีเรื่องของการถามว่าไปมูที่ไหนแล้วดีไปมูที่ไหนแล้วปัง มันกลายเป็นเราเนี่ยแทนที่จะให้รายได้กับวัดอื่นๆ มันกลายเป็นไปกระจุกอยู่ที่เดียว แล้วก็เป็นคำพูดของหมอดูคนคนหนึ่งที่ดังๆ มันก็เลยกลายเป็นมองเป็นว่าธุรกิจปีชงเกี่ยวกับหมอดูไปแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ค่ะ
อืม
หมอปลายค่ะในกรณีอย่างของคนไทย
ค่ะ
ตามหลักศาสนาแล้วมันมีปีชงไหมคะจริงๆแล้ว
จริงๆของไทยไม่มีปีชงค่ะ แต่ว่าเรามีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับเบญจเพส
อืม
ใช่ไหมคะ มันคือเรื่องที่ใกล้เคียงกัน เบญจเพสเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ไทย ที่จีนก็มี
อืม
29 พวกนี้ 30 พวกนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงที่จะต้องระวัง มันก็เป็นแค่เหมือนกับรอยต่อของชีวิตแต่ละคนที่ว่าเราจะต้องบวชแล้วนะ เราจะต้องทำดีนะ เพื่อที่จะย่างเข้าไปสู่ในวัยที่เราโตขึ้นแบบนี้มากกว่า ใช่
ก็
เพราะ
อันนี้
คือจริงๆแล้วความเชื่อแบบนี้จริงๆมันมีมายาวนานแล้ว
ค่ะ มาจากฝั่งจีนแต่ไม่ได้มาจากฝั่งไทย
อืม อืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะมองว่าถ้าเรานับถือศาสนาพุทธเราก็ไม่จำเป็นต้องทำปีชงแต่ที
อืม
อืม
เนี้ยปัญหาก็คือประเทศไทยเนี่ยเรามีเชื้อสายจีนกำหนดอยู่ค่อนข้างเยอะเกือบจะค่อนประเทศเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เอฟเฟกต์เราอยู่แล้วไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง
อืมอืม อืมอืม อืม
อืม
ค่ะใช่
อืม พี่ปายมองว่ามันค่อนข้างที่จะแรงไหมสำหรับแบบ ที่ออกมาพูดว่าคนที่เชื่อปีชงเนี่ยเป็นคนโง่
อืม คำนี้ถือว่าแรง
อืม
ใช่เพราะว่า มันไม่ควรที่จะมาตัดสินเรื่องว่าใครเชื่ออะไรแล้วคนนั้นโง่เราต้องเคารพสิทธิของกันและกันแล้วเราอยู่ในประเทศของประชาธิปไตย
อืม อืม
เราก็ไม่ควรที่มาจัดว่าคนนี้แบบเชื่อแบบนี้ผิดคนนี้แบบนี้ถูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ควรใช่
อืม อืม
คือหมอปลายกำลังจะบอกว่าคือเราพูดได้เราอธิบายในมุมมองของเราได้แต่เรา
คือถ้า
ใช
ไม่ควรเหมารวมว่าคนที่เชื่อเรื่องแบบนี้เป็นคนแบบนี้เลย
่ ถูกต้องค่ะใช่ความ
อืม
อืม
เชื่อไม่เหมือนกันความชอบก็ไม่เหมือนกันทานอาหารก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น
อืม
ว่ากันไม่ได้
แล้วถ้าสมมติว่าในเกี่ยวกับ
ใช่ไหม ค่ะ
ทางจีนเชื่อเรื่องปีชงแต่ในเรื่องของพุทธยังเชื่อเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ฤกษ์ศึก
อาใช่ค่ะถูกต้อง
วันศึก ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ดูโง่เหมือนกันหรอ <laughs> เออ
อืมก็ถูกต้องเราบวชทำไม <laughs> ใช่ไหมแล้วก็เราต้องดูฤกษ์เป๊ะๆเลยนะเดี๋ยวไม่งั้นฤกษ์ไม่ดีเดี๋ยวสึกออกมาโอ้โฮตอนนั้นที่พี่บวชนี่ทรมานมากเลยเพราะศรีลังกาเขาไม่เข้าใจคำว่าฤกษ์สึกคืออะไร
อ่า อ่า อ่า
อืม
ใช่เขาก็ตกใจว่าทำไมมันต้องแบบอย่างงี้ๆเราบอกก็มันเป็นความเชื่อของไทยและอีกอย่างหนึ่งเราอยู่ในประเทศไทยทำไมเราถึงทำพิธีของพราหมณ์
อืม อ่า อ่า
อืม
แรกนาขวัญเอยวันฉัตรมงคลเอยทำไมถึงไปเชื่อแบบนั้นน่ะทำไมถึงเป็นวันหยุดของประเทศอะ
อืม
อืม
มันก็มีค่าเท่ากัน
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
คือเหมือนทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความสบายใจ
ถูกต้องค่ะมันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรม
แต่เราไม่ควร ไปกำหนดว่าคนเชื่อแบบนี้จะเป็นอย่างนั้นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะเขาสบายใจจะไปจ่ายเงินให้ใครทำก็เรื่องของเขา
อืม อืมเออ
อืม
เออ
แล้วแล้วถ้าอย่างนั้นสำหรับปีนี้
ดีกว่า <laughs> เออ
อ่าคนที่ปีชง
อ่า ปี
ค่ะ
ต้องแก้อะไรยังไงบ้างคะ
ชง อันไหนที่แบบชงหนักสุด
เออ
ชงหนักสุดปีนี้ก็คือสุดๆเลยก็คือปีจอ 100%แล้วก็ปีมะโรง85แล้วก็ปีฉลู45ปีมะแม25แต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่ามันมีวิธีแก้อยู่แล้วก็คือคนปีจอเนี่ยค่ะ100%เนี่ยจะโดนเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องงานกับเรื่องเงิน
อืม อืม อืม
แล้วก็มีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือจะอารมณ์ร้อนกว่าปกติหรือคุยกันแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเคยคนนี้เคยนิ่งถูกว่าแล้วนิ่งแต่ก็กลับกลายเป็นแสดงอารมณ์มากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้แล้วว่าเป็นแบบนี้เราก็คุมอารมณ์ตัวเองหรือไม่ก็อยู่ห่างจากคนที่คอยจุดชนวนให้
อืม อืม
แค่นั้นก็เบาแล้วก็เรื่องงานก็แค่ระวังในเรื่องของการลงทุนอย่าลงทุนทั้ง อะไรทั้งหลายแล้วแต่ก็คือทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ห้ามออกจากงานคนปีจอมีเกณฑ์ที่จะออกจากงานสูงมาก ใช่เพราะ
ห้ามออกจากงานมันต้องห้ามยังไงล่ะพี่ปาย
ห้ามออก <laughs> ห้ามคือหมายความว่าถ้ามีความรู้สึกว่าฉันอยากพักผ่อนมันเครียดเหลือเกินอยากกลับไปทำธุรกิจส่วนตัว
อืม ให้กัดฟันสู้อยู่
ให้ สู้ไปก่อนแล้วพอหมดปีมะโรงปุ๊บค่อยไปเริ่มต้นใหม่
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแค่นี้คือเราต้องรู้ว่าปีนี้เราขอความลำบากไว้ก่อน
อืม
อย่าเพิ่งก้าวอะไรใหม่ๆอย่าเพิ่งซื้อรถอย่าเพิ่งอะไรเดี๋ยวผ่อนไม่หมดอะไรอย่างเงี้ยก็แค่ระวังแบบนี้ส่วนคนปีมะโรงปีมะโรงเนี่ยเหนื่อยถึงจะได้เงิน
อืม อืม
สู้อย่างเดียว <laughs> ใช่แล้วก็มีคนเข้ามาเยอะมีทั้งมาหลอกแล้วก็มาจริงใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการคัดสรรคน
อืม
นะคะก็ระวังในเรื่องของการคัดคนว่าคนนี้ดีคนนี้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ส่วนในเรื่องของปีฉลูปีฉลูจะมาในเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะพวกกระดูกนะคะฟันเอยอะไรอย่างเงี้ยปวดพวก กล้ามเนื้อที่เกี่ยวกับข้อต่างๆออกกำลังกายก็ระวังหรือผู้ใหญ่ที่มีปัญหาเรื่องกระดูกอยู่แล้วเนี่ยก็ไปปล่อยปลาดุกกับปลาไหลแล้วก็กรวดน้ำเยอะๆ
อืม
แล้วก็ถ้าไม่สะดวกก็สวดบทธรรมจักรแค่นั้นเอง
อืม
ส่วนปีสุดท้ายก็คือปีมะแม่ปีมะแม่เนี่ยต้องระวังคำพูดมากที่สุดเพราะว่าปีมะแม่เนี่ยเป็นอะไรที่ชอบพูดให้พวกปีชงเนี้ยหรือปีคนอื่นเนี่ย ฟังแล้วรู้สึกหงุดหงิด
อืม
แล้วก็จะทะเลาะกันง่ายพอทะเลาะกันง่ายปุ๊บคนที่ซวยก็คือคนปีมะแม่นี่แหละ
อืม
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นระวังเรื่องคำพูดดีที่สุดรู้แค่นี้ก็ระวัง
อืม
ก็จบใช่ค่ะ
ก็คือเป็นแนวทางให้ระวัง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นอกจากระวังแล้วมันต้องจำเป็นต้องไปทำบุญที่วัดไหมคะหมอปลาย
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจแบบนี้เราพูดกันตรงๆเนอะมันทุกอย่างมันแพงไปหมดมันเป็นเงินไปหมดเราใช้แค่สวดมนต์พอ
อืม อืม
ของปายก็ชงเหมือนกัน <laughs> เราก็สวดมนต์ก็แนะนำเลยว่าถ้าปีจอให้สวดบทธรรมจักร
อืม อืม
นะคะแล้วก็บทกรณียเมตตาสูตรเพื่อให้เทพเนี่ยเมตตาเอ็นดู
อืม
ส่วนปีมะโรงบทยอดพระกันไตรปิฎกนะคะแล้วก็ปีฉลูก็คือธรรมจักรกับบทโพชฌงค์แล้วก็ปีมะแม่เนี่ยบทกรณียเมตตาสูตรแล้วก็บทธรรมจักร
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะหมอปลายค่ะมันใกล้เข้าเทศกาลตรุษจีนแล้ว
ค่ะ
มีทริคอะไรแนะนำสำหรับเป็นการเสริมมงคลสำหรับแต่ละบุคคลยังไงบ้างไหมคะ
ถ้าปีชงต้องใส่ด้ายแดงจำเป็นต้องใส่ด้ายแดงที่ทำพิธี
อืม
แล้วจะเบาลงเพราะว่าเทพเจ้าเขาท่านจะเห็นแล้วว่าคนนี้ทำพิธีคนนี้ทำพิธีคนนี้ไม่ได้ทำพิธีท่านจะเลือกเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาได้ถูกต้องแต่ความเป็นมงคลของคนที่ อยากไหว้ตรุษจีนและอยากเริ่มปีใหม่ทั้งไทยทั้งจีนแบบดีที่สุดเนี่ยแนะนำในเรื่องของการใส่สีเสื้อผ้า
อืม
อ่า
อื
นะคะสีเสื้อผ้าสำคัญมากๆก็คือให้เลือกใส่ถูกโฉลกตามวันเกิดของตัวเอง
ม
นะคะอย่างเช่นวันจันทร์เงี้ยเราเอาวันจันทร์สีเหลืองเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะจันทร์สีเหลืองอังคารชมพูพุธเขียว
อ๋อ เออ
ถ้าเป็นพุธกลางวันก็เขียวอ่อนพุธกลางคืนก็เขียวเข้มนะคะแล้วก็พฤหัสก็เป็นสีส้มนะคะหรือมีทองก็ได้แล้วก็ศุกร์ก็เป็นสีฟ้าเสาร์สีม่วงวันอาทิตย์สีแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยในโซนนี้จะไม่มีสีดำไม่มี
อืม
อืม
สีเทาไม่มีสีน้ำตาลหรือสีที่เป็นอัปมงคลของแต่ละคนเลย
อืม
ในช่วงตรุษจีนเนี่ยมันไม่ใช่แค่วันที่10เท่านั้นเราจะเริ่มจริงๆที่เทพเจ้าเริ่มทำงานในเรื่องของตรุษจีนเนี่ยตั้งแต่วันที่9 จนถึงวันที่15กุมภา
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปีชงควรจะทำหลังจากตรุษจีนก็คือวันที่10กุมภา
อืม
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 ใช่แล้วก็ใส่เสื้อสีที่เป็นมงคลแค่นี้ก็โอเคแล้วแต่ว่าเน้นว่าปีมังกรต้องใส่สีแดงเท่านั้น
อ๋อ
เพราะว่าต้องบอกชัดเจนเลยว่าเออหนูเป็นปีนี้นะอย่าทำร้ายหนูนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม เออ
แล้วมันมีอย่างอื่นอีกไหมคะนอกจากสีเสื้อแล้วหมอปลาย
ก็มีในเรื่องของการใส่ accessory แล้วก็พวกกระเป๋าตังค์กระเป๋าถือพวกเนี้ยค่ะก็ดูว่าอย่าเป็นสีกาลกินีแค่นี้ก็พอแล้วแต่ปีนี้เนี่ยสีขาวไม่ค่อยดี
อืม อืม เออ
อ๋อ
ใช่สีขาวไม่ค่อยดี
จริงๆแล้วอย่างพวกสีเสื้อมงคลที่มันมงคลแต่ละวันกาลกิณีแต่ละวันแต่ละปีมันใช้เหมือนกันได้
ค่ะ อืม เออมันได้ส่วนใหญ่เรื่องของแต่ละวันเนี่ยจะค่อนข้างตรงแต่ถ้าเป็นราศีหรือนับปีเกิดเนี่ยจะไม่ตรง
อืม อืม อื
อืม
ใช่ค่ะก็คือยึดเบสไปเลยว่าวันจันทร์สีอะไรแค่นี้ง่ายสุดใช่
ม อืม
อืมคือเหมือนประมาณว่าปีนี้อย่าพยายามใส่สีที่มันเป็นสีอึมครึมหรือสี
ค่ะ สีเข้มใช่ค่ะใช่
ไม่มงคลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
อืม
สีเทาทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีขาวทั้งตัวเพราะว่าขาวทั้งตัวเขาไม่ใช่บ้านเราเนาะ
อ่า
บ้านอื่นเขาก็ถือว่าเราแบบไว้ทุกข์อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอืม
อืม
อ่ะแล้วพูดถึงในเรื่องของราศี
จ้ะ
แต่ละราศีเป็นยังไงบ้างครับสำหรับต้นปีนี้
ก็ จริงๆมันก็โดนอิทธิพลค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจโลกเขามาหนักปีนี้ ก็
เอาขอสักสามลำดับราศีที่ปัง
สักสามลำดับเนาะ
อ่า
อ่าเอาราศีที่ปังและราศีที่
เออ <laughs> อ่ะ
แนวปังอ่ะ
ต้อง ระวังไอ้สักสามราศี
อ่ะช่วงครึ่งปีนี้ราศีที่ปังก็คือราศีเมษ นะคะแล้วก็ราศีเมถุน แล้วก็ราศี พฤศจิก
อืม
อืม
ใช่ค่ะสามราศีนี้ถ้ายิ่งได้จุดธูปไหว้เทพไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหว้พระ ปังแล้วปังอีก
อืม
อืม
ปังแล้วปังอีก
อันนี้มันในเรื่องของอะไรบ้าง
อันนี้คือหมายถึงว่าไหว้เทพไหว้อะไรนี่คือได้ทุกอย่างที่เรานับถือเลยใช่ไหมคะ
ได้ทั้งหมดค่ะ ใช่แต่ห้ามผี
อืม
อืม
นะถ้าเป็นทำอะไรผิดปกติของที่เป็นของต่ำพวกเนี้ยก็คือตกก็คือตกเลยบอกว่าดวงดียังไงก็ไม่ขึ้น
อืม
ใช่
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะอีกสามราศีที่ต้องระวังสำหรับปีนี้ครึ่งปีแรก
อืม ครึ่งปีแรกเนาะเอาราศีกุมก่อนนะคะแล้วก็ราศีกัน แล้วก็ คนที่เกิดเดือนธันวาทั้งเดือน
อืม
อ่า
อืม
ใช่
ต้องระวังเรื่องอะไรอะคะ
ดาวอะไร
ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของรถชน
อืม
อืม
นะคะหรือว่า อยู่ในที่ที่เกิดอุบัติเหตุหมู่
อืม
และเราก็ไปวุ่นวายอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม
ระวังก็คือหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีคนเยอะๆแล้วก็ไม่ปลอดภัยอะไรที่มีข้างบนสูงๆอย่างเช่นคานรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ยังต้องระวังอยู่
อ๋อ อ่า
ไปต่างประเทศแดนปลาดิบก็ต้องระวังประเทศตัวพีก็ต้องระวังอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
อืม
คือเลือกแค่สถานที่ที่ไม่ควรไปแล้วก็ห้ามยุ่งกับน้ำอย่าลงเรืออย่าไปเกาะแค่นี้ก็พอ
อ่า
อืม
อ่า
ใช่ค่ะอืม
ทีนี้มาอีกหนึ่งดราม่าค่ะหมอปลายเรื่องเกี่ยวกับการลงนะ
อืม เออ
อันนี้จริงๆแล้วหมอปลายคิดเห็นยังไงมั่งอะคะกับการลงนะเพราะอย่างบางค
อืม
<laughs> ค่ะ
นอย่างที่หมอปลายบอกไปบางคนหมอปลายจะบอกว่าในการเสริมดวงเนาะก็อาจจะเป่ลี่ยนสีเสื้อหรือเปลี่ยน
อืม ใช
อืม
สีเปลี่ยนกระเป๋าตังค์แต่บางคนก็รู้สึก
อืม ค่ะ
ไปลงนะเสริม
ว่าไปลงนะเพื่อเสริมอะไร
เออ
เสน่ห์อะไรอย่าง
อย่างเงี้ย
อืมคือจริงๆลงน้ำมันก็มีมานานแล้วเหมือนกัน
เงี้ย อืม
นะคะปายก็เป็นหนึ่งคนที่ลงน้ำ <laughs> แล้วก็ลงน้ำให้คนอื่นก็ลงน้ำเนี่ยมันจะมีทั้งหน้า
เออ
นะคะมีท้ายทอย
เออ
นะคะมีปาก
อืม
แล้วก็มีที่คอสำหรับคนที่ต้องพูดหรือต้องแบบต้องการความเมตตาเยอะๆที่มือ
อืม
อย่างเงี้ยที่ร่างกายถามว่ามีไหมมี
อืม
ตรงอวัยวะเพศมีไหมมี
อืม
อืม
มีเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือคนที่เข้ามาไปเข้าใจดราม่าที่เกิดนะแต่ว่าเราต้องเลือกทำบางคนบอกเลยว่ามีปัญหากับสามี
อืม อืม
อืม
มีปัญหาเรื่องบนเตียง
อืม
เขาไม่รู้จะทำยังไงเขาสู้อีกคนหนึ่งไม่ได้
อืม
เราก็ช่วยเสริมให้แต่ว่าเราต้องใช้วิธีที่สะอาด
อืม
แล้วปลอดภัยที่สุดทุกอย่างต้องฆ่าเชื้อแต่ว่าไอ้พวกตามรูทั้งหลายพวกเนี้ยเราจะไม่ยุ่งเด็ดขาด
เออ อืม
เราจะไม่มีการแย่หรือว่าทำอะไรทั้งสิ้น
คือเราจะบอกว่าการลงนะที่ตัวที่อวัยวะเงี้ยมีแต่จะไม่มีการแบบทำอะไรที่แบบ
มันเป็นเรื่องปกติใช่ค่ะ จะจิ้มเข้าไปอะไรอย่างนี้คืออะไรที่มันเสี่ยงต่อการเกิดโรคหรือการสกปรกหรือทำให้เกิดความมีกำหนัดในระหว่างทำมันไม่ควรเกิด
อืม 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 อืม
อืม
แต่ปัญหาของการลงนะ มันมีเรื่องของเพศสัมพันธ์
อ่า
อืม
เกิดขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วคนก็ไปถูกหลอกมาเยอะ
อ่า อืม อืม
อืม
ใช่ตรงนี้ต้องระวังมากๆแล้วมันก็จะมีเรื่องของการติดโรคจากน้ำมัน
อืม
น้ำมันเนี่ยเขาไม่ได้ใช้น้ำมันจันทร์อะไรปกติไม่ได้ใช้น้ำหอมบางที่เขาใช้เป็นน้ำมันพรายซึ่งน้ำมันพรายมันคือการที่เอาศพมาเผาแล้วก็เป็นน้ำมันออกมา
อืม อืมหมักไว้นานแล้วอืม
มันสกปรก ใช่ค่ะพวกเนี้ยถึงจะได้ฤทธิ์ที่แรงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกดูว่าเขาใช้น้ำมันอะไรกลิ่นเป็นแบบไหนไม่งั้นเนี่ยก็คือหนึ่งโดนทั้งผีตาม
อืม
อืม
สองก็คือสักพักหนึ่งผีเข้าอีกนะแทนที่จะได้เงินกลับกลายเป็นชีวิตก็แย่ลงติดโรคอีกต่างหากใช่แต่ไอ้เรื่องแบบว่าจะต้องใช้
อืม
อะไรอวัยวะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มี มันไม่ควร
อืม จริงๆไอ้ที่ลงแบบใน
ค่ะ ค่ะ
อวัยวะอะไรอย่างเงี้ยใดๆเนี่ยมันมีมานานมากแค่ไหนแล้ว
อืม มีมานานมีมานานมากตั้งแต่คลีโอพัตรา น่าจะก่อนคลีโอพัตราซะด้วยซ้ำเพราะว่าพระนางคลีโอพัตราเนี่ยเราจะรู้เลยว่าอยากสวยเหมือนพระนางคลีโอพัตราต้องแปะทองที่หน้าเพราะว่าท่านใช้ทองคำเปลว
อืม อืม อืม
ทองคำเนี่ยเคลือบหน้าเอาไว้แล้วก็ ตื่นเช้ามาหน้าเด้งใช่ไหมคะมันเป็นความสวยจากธรรมชาติและเป็นความสวยที่แพงและหรูหรา
อืม อืม
หลังจากนั้นก็มีการทำต่อกันมาเรื่อยๆซึ่งการลงน้าเนี่ยต้องทำคู่กับการอาบแสงจันทร์
อืม
ใช่ถึงจะได้ผล
จริงๆอยากจะเตือนอะไรกับคนที่แบบไปลง
อืม ลงนะมี
ต้องดูให้แบบให้ถูกอ่า
หลายแบบใช่ค่ะเลือกสิ่งที่ดีแล้วคุณก็จะได้สิ่งที่ดีแต่ถ้าคุณไปเลือกในที่ที่มันหนึ่งดูแล้วน่ากลัวสองดูแล้วคนทำก็ไม่สะอาดดูแล้วมี ความเสี่ยงต่อการที่เราจะถูกข่มขืนบ้างหรือถูกทำร้ายร่างกายหรือทำให้แบบสุขภาพจิตไม่ดีพวกเนี้ยอย่าไปทำแล้วก็เช็คให้ดีว่าน้ำมันเขาใช้อะไรแล้วทองเขาเป็นทองแบบไหนต้องเช็คแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าหลงเชื่อคนที่บอกว่าใช้พิธีแบบเทพแบบพุทธถามเขาเลยว่าใช้ศาสตร์อะไร
อืม อืม อืม
เรา คือบางคนเนี่ยชอบหลอกตัวเองบอกตรงๆเลยว่าเลี้ยงผีก็ ไม่ยอมรับว่านั่นคือผีไม่รู้ค่ะว่ามันคือผีคิดว่าเทพแต่จริงๆเรารู้ชัดๆเลยว่าไอ้พวกเนี้ยคือผี
อืม
ก็อย่าไปยุ่งแค่นั้นเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันมีการบอกต่ออยู่แล้วว่าจะต้องมีเรื่องร่างกายน้ำลายไปติดพวกเนี้ยมันไม่ควรยุ่งเพราะว่าทั้งเอดส์ทั้งฝีดาษลิงทุกสิ่งทุกอย่างมันน่ากลัวมาก
อืม
ใช่ อืม
ก็คือเตือนเลยสำหรับคน
ก็ต้องเตือนเลยว่าต้องเลือก
อืม
ใช่ค่ะแล้วต้องเลือกคนที่ ทำแล้วตัวเองอ่ะปังจริงนะ
อืม
เพราะว่าถ้าสมมุติเราไปเลือกทำกับคนที่เขาแบบ สภาพหนึ่งแล้วแบบเอ้าอยู่ดีโดนเรื่องเข้ามาแล้วไอ้ที่เราทำเขาทำให้เราอ่ะมันจะได้เรื่องไหม <laughs> ใช่ไหมมันก็มีแบบนี้เหมือนกัน
อืม อืม เออ จริงๆเราเป็นคนที่ก็คือเป็นคนที่ลงด้วยอย่างเงี้ยอืมมันเคยมีกรณีแบบอย่าง
ค่ะ
บางคนที่ไม่สามารถลงได้หรือเราปฏิเสธหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
มีเยอะค่ะ
อืม
คือหนึ่งคือกลัวเรื่องโรคติดต่อ
อืม
เพราะว่าเราดูแล้วว่าสะอาดหรือไม่สะอาดเราถึงไปถึงจะเลือกลงให้แล้วก็ไม่ได้บอกให้ลงทุกคนแค่สำหรับเคสที่จำเป็นเท่านั้น
อืม อืม
เรารู้สึกว่าความการที่มาใช้ทองแปะทั้งตัวมันไม่ใช่ราคาถูก
อืม
อืม
ใช่ไหมคะแล้วก็เราต้องสัมผัสตัวเขา
อืม
บางทีเนี่ยจามมาน้ำลายปุ๊บโอติดโควิดอย่างเงี้ยเราก็เสี่ยงเหมือนกันแล้วยิ่งแบบถ้าสมมติทำทั้งตัวเพื่อ
อืม
ถามว่าช่วยคนไหมเราช่วยให้ครอบครัวเขากลับมารักกัน
อืม
เราใช้วิธีแบบนี้มากกว่าแล้วก็แต่เราต้องจับอะ
อืม
มันก็เสี่ยงว่าเขาเป็นโรคอะไรมาบ้างก็ต้องเช็คดวงกันก่อนว่าเขามีอะไรที่เขาไม่ได้บอกเรา
อืม อื
อืมเพราะ
ม
ใช่
อย่างบางคนอาจจะมาบอกว่าเราเป็นหลวงแต่จริงๆเราอาจจะเป็นน้อยมาก็ได้
ถูกต้องใช่ค่ะแล้วเราก็กลายเป็นเราทำผิดศีล
อ๋
อ๋
<laughs> ใช เออก็เลยแบบต้องดูดวงก่อนไม่ใช่อยู่ดีๆมาปุ๊บขอลงนะอันนี้ไม่ทำให้
อื
ใช่ค่ะเพราะเคยเจอแบบนี้แหละ <laughs> ใช่
ม เออ คือเคยเจอเคสอย่างนี้เลย
อืม เคยเลยใช่ค่ะ